เจนี มารอถวายน้ำหลวงตาที่ อ่าเติมแล้วก็เติมน้ำมันนะครับรอที่ปั๊มปตท
นี่เป็นบรรยากาศการไลฟ์สดนะครับ
นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
เพราะเราต่อไปสิเบิร์ดหน้าที่ทหารพรานเพิ่นมืด ไปซื้อมารับช่วงต่อกัน ขอบร้อยไปดูมา
ครับขณะนี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที นะครับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ครับตอนนี้ก็ลงจากเขามาแล้วนะครับมาถึงปั๊มนะครับปตทนะครับญาติธรรมเนาะ นะครับมาถึงปั๊มปตทแล้วนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนในช่วงบ่ายนะครับพี่น้องชาว อำเภอขุนยวมนะครับขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับในขณะนี้นะครับ
สาธุสาธุ
ตารับระวังเลยนะจ๊ะเดี๋ยว
เลยครับยกเลยครับยกเลย ยก อ่า ยกเลยครับ เงยหน้าขึ้นนะครับมองหลวงตาเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่ อ่า สาธุครับ
เอากลับไปบ้านเป็นมงคลนะครับหรือใส่หน้ารถ
ครับนี้ก็เป็น เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ ท่านมา รอรับพรจากหลวงตานะครับ ครับโรงเรียน โรงเรียนที่หลวงตาจะพักเท้าช่วงเย็นนี้นะครับโรงเรียนขุนยวมนะครับวิทยา นะครับเย็นนี้นะครับ เป็นโรงเรียนที่หลวงตาจะพัก จำวัดนะครับที่นั่นนะครับ พักจำวัดที่โรงเรียนขุนยวมวิทยา นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับนี่ก็มองไปจากด้านหน้านี้ก็ญาติธรรมเยอะนะครับที่ ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ อพอรู้ข่าวนะครับ ก็มารอเยอะเลยนะครับ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับไม่ต้องยกสูงครับ ไม่เงยหน้าขึ้น มองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลยนะครับ มองหลวงตาเลย เงยหน้าขึ้น มองหลวงตาเลยนะครับอ่า หลวงตาจะไม่ได้ก้มนะครับสาธุสาธุ บุญมาถึงแล้วนะ ตอนเย็นอย่าลืมร่วมทำวัดเย็นนะครับ โมงเย็น ไปแต่ห้าโมงครึ่ง
ครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็ เวลาหลวงตาท่านธุดงค์ไปถึงนะครับให้เรายกน้ำไว้รอนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ยกน้ำไว้รอ นะครับประมาณหน้าอกนะครับ
ยกขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ มาแล้วนะครับ
อันนี้ก็มีขิง ขิงนะครับ พี่น้องท่านถวายขิง ขิง ขิงแก่ใช่ไหมพี่ ขิงแก่ขิงอ่อนนะครับเนาะ
ขิงแก่
ขิงอ่าขิงแก่ครับสาธุครับผม อ่าท่านถวายขิงนะครับเป็นขิงแก่ เก็บมาเมื่อกี้ใช่ไหมพี่อ๋อท่านบอกว่าไปเก็บสดๆมาเมื่อกี้
ไปเก็บมาจากป่า
อ๋อสาธุครับผม อ่า ท่านบอกว่าไปเก็บ ขิงมาเมื่อกี้นี่ครับเก็บมาสดๆเลยนะครับ เพิ่งไปเก็บแล้วก็รีบออกมารอหลวงตานะครับ อ่าก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆเขาด้วยนะครับเนาะ อ่าเนี่ย เยอะมากนะครับมองจากตรงนี้ไปนะครับพี่น้องชาวอำเภอขุนยวมนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ นะครับ อ่าเขตอำเภอขุนยวมนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในช่วงบ่ายนะครับที่อ่าวางได้นะครับด้านหลังหลวงตาผ่านแล้ววางน้ำลงได้ครับ นะครับท่านท่านไหนอยากจะได้เป็นน้ำมงคลก็สามารถแกะได้นะครับ อ่าแกะเอาได้นะครับผม อ่าส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นพีทีนะครับเมื่อกี้ผ่านปั๊มปตท นะครับด้านหน้าก็จะเป็นปั๊มพีทีนะครับนี่ก็มาถึง หน้าปั๊มพีทีวางได้เลยพี่วางได้เลยนะครับหลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยครับด้านหลัง อ่าสำหรับน้ำก็แกะน้ำได้ครับเป็นน้ำมงคลได้นะครับ สาธุสาธุครับผม นะครับตอนนี้ก็มาถึงหน้าปั๊มพีทีแล้ว นะครับ คุณตาวางลงได้เลยครับวางได้เลยครับ นมเอาให้เด็กเลยนะครับนมให้เด็กได้เลยนะครับ
อันนี้เรา
เป็นน้ำมงคลได้ครับพี่ เป็นน้ำมงคลได้เก็บไว้เป็นน้ำมงคลได้นะครับ
นะครับเย็นนี้ทำวัดเย็นนะครับ อย่าลืมเย็นนี้ทำวัดเย็นนะครับ
สาธุสาธุครับ อันนี้พระก๊อตครับพระก๊อต น้ำมันมวยแล้วก็พระก๊อตนะครับ สาธุครับผม นะครับนี่ก็เป็น ภาพนะครับบรรยากาศสดๆนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมในขณะนี้นะครับ ยกยกให้หมดเลยนะพี่นะสิ่งของที่เรานำมาถวายนั่นนะครับสาธุครับผม อ่า อ่ะ หลวงตารับแล้วเราก็วางได้เลยนะครับ
วางลงเลยเนาะ
วางได้เลยครับผม อันนี้ผ้าถวายใช่ไหมครับคุณยาย ถวายครับหลวงตา ถวายครับผม ถวายท่านบอกว่าถวายนะครับ ก็ใส่ คุณคุณลุงเอา
ไม่เอาไม่เอาปัจจัย
ตัวนี้เอาไว้ก่อนตาเอาไว้ก่อนเออแค่นี้นะครับ สาธุครับผม
ใจนะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยรับแต่น้ำรับ
สตังค์คุณตาเก็บไว้นะครับ ครับผม คุณตาท่านมีปัจจัยด้วยนะครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยเนาะ อ่าก็เอาปัจจัยให้คุณตาคืนนะครับ ก็รับแต่ของนะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับทุกๆท่านทุกๆคนเลย
ครับที่โรงเรียน
อ่า
พิทยาคมนะครับ เวลาห้าโมงครึ่งนะครับเจอกัน
นะครับ สวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเนาะ
ครับอ่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารับนะครับ อ่ายกนะครับ
สาธุสาธุครับ
เย็นนี้อย่าลืมทำวัดเย็น
สตังค์ครับสตังค์เอาสตังค์ไว้นะพี่นะ
ไม่รับปัจจัย
หลวงตาไม่รับปัจจัยเด้อ ครับปัจจัยเก็บไว้นะครับ
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
ตัวนี้ด้วยพี่นั่นแหละยกให้หมดเลยของที่เรานำมาถวายครับสาธุครับผม สาธุสาธุครับผม พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับผม
ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยถวายหลวงตา
สาธุสาธุครับผม
บุญมาถึงแล้ว
นะครับโอ้พี่น้องเราเยอะมากครับ
อย่าลืมเย็นนี้
ยาวตลอดเส้นทาง
ที่ขุนยวมพิทยาคมนะครับ
อ่ะปล่อยปล่อยนะครับปล่อยก่อนเด้อปล่อยอย่าจับเด้อหลวงตาท่านจะจับอ่ะปล่อยนะครับ
ครับผมปล่อยเลยปล่อยเลยอ่ะ
ครับก็เป็นน้ำอ้อยนะครับเนาะ แล้วก็พัตเตอร์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเพื่อทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ หลวงตาท่านพิจารณาน้ำอ้อยนะครับนะ สวัสดีครับผม